สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ อาจารย์ลักษณ์นะครับ ก็จะมารีวิว ตัวเว็บไซต์นะครับ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้เป็นบอทนะครับ เป็น auto order นะครับสำหรับ ตลาด Bitcoin นะ ใครสนใจก็ลองมาใช้กันดูได้นะครับ เดี๋ยวไงทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาสอนให้ดูนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับ ก็เมื่อเราเข้าล็อกอินอะไรเสร็จเรียบร้อยเชื่อมต่อกับทาง Bitkub เรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็น เวอร์ชันนี้จะเป็นของ Bitkub ก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยแน่นอนครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องของกระดานเทรดเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากหน้าจอเนี่ยมันจะมีเลื่อนลงมาเนี่ย เดี๋ยวอนาคตจะมี Binance แน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะฮะ โอเค ใช้ยังไงนะครับ เครื่องมือนี้นะครับ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ตั้ง robot ให้มันเฝ้าออเดอร์ให้นะครับ เพราะว่าเราคงจะไม่มีเวลาไปนั่งเฝ้าเหรียญนะครับ 24 ชั่วโมงเนาะ มันหนักเกินไปนะครับสำหรับ สายเทรดเดอร์นะฮะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ เราเข้ามาตรงนี้นะครับ กลยุทธ์นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันฟรีใช้ได้นะครับ ตั้งได้ 5 ตัวด้วยกันนะครับ robot 5 ตัวด้วยกันนะ อ่ะ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็อาจจะ ตั้งชื่อให้มันนิดนึงนะครับ เราจะได้ไม่ลืมนะครับ อ่ะ กด สมมติผมอยากจะซื้อ จะชื่ออะไรก็ได้นะ แล้วแต่ผมชอบชื่อตั้งชื่อตามเหรียญที่ผมอยากจะซื้อเนาะ อ่ะ ผมดูแล้ว อ่ะ ผมอยากได้ตัวแอดเนี่ยนะครับ เนาะ นะครับ เป็น THB เนาะ เพราะว่าเราเทรดบน Bitkub นะครับ เราดูแล้ว เฮ้ย เราดูกราฟแล้ว แม่ มัน เฮ้ย มันกำลังจะเบรกเนาะ นะครับ มันย่อลงมาแล้ว เป็นสายย่อเนาะ ย่อแล้วกำลังเริ่มม้วนตัวกลับขึ้นมา ม้วนตัวกลับขึ้นมานะ เราก็อาจจะมองหาแนวรับแนวต้านไว้นิดนึงนะครับ สมมุติว่า เฮ้ย โอเค เราอยากจะได้ซื้อที่ อ่ะ แนวรับก่อนนะครับ ก็แถว 17.01 อ่ะ ตีกลมๆก็ 17 นะครับ ตีกลมๆก็ 17 เนาะ อ่ะ เราตั้งชื่อมันเสร็จเรียบร้อย กระดานเป็น Bitkub อันนี้คู่เหรียญคุณก็ต้อง เอาให้ตรงนะครับ อ่ะ เป็นแอดเนาะ เมื่อกี้เราบอกว่า เอ้ย ถ้าเราซื้อแนวรับเนี่ยนะครับ ปัจจุบันราคามันอยู่ 17.19 เราซื้อแนวรับก็คือต้องรอให้ราคามันย่อลงมาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ติ๊กเป็นว่าตัดลงเนาะนะฮะ ตัดลง ตัดลงนะครับ ไปแตะที่เท่าไหร่ เราบอกว่าเมื่อกี้แนวรับ 17 นะครับ แล้วก็พิมพ์ 17 เข้าไปนะครับ มูลค่าซื้อขาย เราอยากจะได้สัก 50,000 บาทนะครับ มันจะขึ้นเตือนมานะ ถ้าเกิน 10,000 บาทเนี่ย เฮ้ย มันจะมีการเตือนนิดนึงนะครับ ว่ามีความผันผวนนะ คุณยอมรับนะ จำนวนเงินมันค่อนข้างเยอะนะอะไรประมาณนั้นอ่ะสมมติไม่ชอบอ่ะขอ10,000แล้วกันนะครับนะครับลองพิมพ์ไปนะครับติ๊กยอมรับนิดนึงนะครับเพื่อดูแนวโน้มตลาดเนาะลองหมื่นดูหมื่นดูก่อนซื้อไม้แรกนะครับ วานไปนะครับเสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะครับกรอบเวลาให้มันเป็นลายติ๊กไว้นะครับ คราวนี้เงื่อนไขขายถ้าใครแบบว่าเฮ้ยดูแล้วผมอยากจะ take profit นะครับตามที่เคยได้ร่ำเรียนมาเนาะนะครับเราใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะสักครู่นะครับ A อยู่ไหนนะปึ๊บ นะครับนี่นะครับเราตั้งrisk reward ratio ไว้นะครับอย่างเช่นปุ๊บเราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับเราซื้อตรงสมมุติว่าซื้อตรงแนวรับ 17 ได้เนาะนะครับแล้วเราอยาก take stop loss เนี่ยที่ low ตรงนี้นะครับ low ตรงนี้เนาะก็ 16.72 นะที่เขาเคย ลงมาแล้วก็ถ้าหลุดเนี่ยมันจะทำเป็น new low ใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยมันจะเป็นขาลงเราก็ กำหนดจุด stop loss ไว้ก่อน 17.2 เนาะแล้วก็ เราอยากให้ risk reward ratio มันประมาณสัก2นะครับตอนนี้มันจะอยู่ที่ 0.95 เนาะ เราก็ลากขึ้นไปนะครับให้มันประมาณสัก2 high เดิมตรงนี้พอดีเลยนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ 17.92 ถ้าเราจะทำแบบนี้นะเราก็ตั้งเลยครับ 16.72 เนาะ เราก็กดเลยนะครับเงื่อนไขขายนะครับนะครับใช้นะครับ เมื่อแตะลงนะครับเนาะก็คือ อ๋ออันนี้จะเป็นเรื่องของ take profit นะครับ take profit เนาะตัดขึ้นนะตัดขึ้น นะครับตัดขึ้นนะครับสักครู่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดขึ้นก็คือ 17.92 คือแนวต้านด้านบน นะครับ 17.92 เราก็ตั้งเลยนะครับ 92 นี่นะครับเนาะตรงนี้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ต้องใช้เลยนะครับเพราะว่าเราตั้งที่ราคาแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ย ผมไม่รู้อะนะครับ ผมขอติ๊กเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมได้นะครับก็มาติ๊กตรง take profit ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ดูว่าอ๋อมันขึ้นไปอ่ะ ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะจากที่เราซื้อนะครับสมมติบอกว่าเอ้ย 4.83% นะครับคุณก็คุณพอใจอ่ะเนาะหรือใครจะบอกว่าคุณจะ 5% ก็ได้แล้วแต่มันจะเกิน risk reward ratio ขึ้นไปเนาะแล้วแต่ นะครับก็สามารถทำได้ถ้าไม่สะดวกในการตั้งราคานะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะตั้งจุด stop loss นะครับที่วางแผนกันไว้ก็คือ 16.72 นะครับตั้ง 16 นะครับ 16.72 นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ Risk Reward Ratio เนี่ยเกิน 2 2 แน่นอนนะครับ อ่ะ ก็แล้วสุดท้ายก็จะมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยว Trailing Stop เดี๋ยวมาสอนอีกทีนึงนะครับ ก็จะมากำหนดว่าให้บอทมันเฝ้าถึงเมื่อไหร่นะครับ จนมันหมดอายุไปนะครับ อ่ะ เราก็เลือกไว้ไกลๆหน่อยนะครับ เดือนหน้าเลยนะครับ แล้วกดบันทึกแค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่สมมุติว่าคนที่บอกว่าเฮ้ยอาจารย์แล้ว trailing stop ใช้ยังไงนะครับง่ายๆอย่างนี้ครับ วิธีคือนะครับ สมมุติว่าเราตั้ง take profit คือมันจะสัมพันธ์กับ stop loss นะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราตั้ง stop loss เนี่ยไว้สัก 2%นะครับไว้สัก2%เนาะนะครับ ระบบ trailing stop นะครับ มันจะทำงานยังไงครับ ก็คือว่าสมมตินะครับ เดี๋ยวผมขอลบไปก่อนเลยนะนะครับ สมมุติว่าตัวเหรียญเนี่ยวิ่งขึ้นไปปืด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 นะครับนะโดยที่เราไม่ตั้งจุด take profit นะครับ เพราะว่าเราอยากให้มัน run กำไรไปถูกไหมใครที่ตั้ง trailing stop เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ตั้ง take profit เนาะก็คืออยากจะให้มัน run กำไรไปเรื่อยๆนะครับ แต่ให้มันยก trailing stop ให้นะครับ เป็นลำดับชั้นไปเรื่อยๆเนาะถ้าราคามันขึ้นไป เสร็จปุ๊บ เราตั้งบอกว่าเฮ้ยเรา stop loss ที่ 2%นะครับ ระบบมันจะคิดอย่างนี้ครับ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บ พอมันทำยอดเนาะพอเห็นมันทำจุดสูงสุดใหม่แล้วมันเริ่มย่อลงมาเนี่ยนะครับ ตัวระบบเนี่ยมันจะจับเลยนะครับว่าจุดยอดนะครับ ลากลงมา 2%นะครับ 2%ตึ๊ดตึ๊ดเอาประมาณ 2%ตรงนี้เนาะนะครับเขาจะทำการ take profit นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเขาจะวัดดอดาวจากด้านบนสูงสุด high สูงสุดลงมาที่ 2%ตามที่เราตั้งตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ลึกหน่อยก็ 4%นะครับ ระบบมันก็จะวัดนะครับจากสูงสุดลงมา 4%มันถึงจะ take profit ให้นึกออกไหมนะครับ มันก็จะได้ run ยาวๆกันหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครกด trailing stop อย่าลืมไปกำหนดตัว stop loss ด้วยนะครับ มันจะเอามาคำนวณให้นะครับ แล้วก็ตัว take profit เนี่ยก็คือปล่อยปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะกำหนดก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ ใครอยากจะแบบ เฮ้ยกำหนดไว้ว่าแบบ เออกำไรสัก 15%นะรอบนี้หรือแบบรอบนี้ตลาดไม่ค่อยดีขอสัก 10%ก็พอนะครับถ้าระบบมันวิ่งขึ้นไปจากจุดที่เราซื้อเนาะ 10%มันก็ take เลยนะครับ take เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะเอาง่ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ มากำหนดวันหมดอายุให้เขาด้วย มันเป็นการวันหมดอายุหมายถึงเฝ้าออเดอร์เฉยๆนะ แต่ขายเนี่ยก็คือมันจะเป็นตามนี้จะไม่ขึ้นอยู่กับอายุนะจะเป็นตามเงื่อนไขที่เราขายนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกแค่นั้นเองนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะฮะก็ไปลองใช้กันดู เดี๋ยวไงทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ถ้าใครสนใจก็สมัครได้เลยนะ เราเปิดใช้ฟรีเดือน 7 ทั้งเดือนเลยนะครับไปลองกันดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ